มันไม่มีใครที่คล้ายกับผมหรอกเธอ ผมว่าเธอน่าจะจำผิดไปถ้ามีโอกาสให้ผมนั้นได้กอดเธอ ไม่รู้ว่าผมจะมีสิทธิ์ไหมที่เขาบอกผมมันอันตรายผมก็ไม่ได้ร้ายเหมือนในข่าวเธอโปรดช่วยฟังกันได้เปล่าและไม่ว่าต้องการอะไรผมจะหามาให้เธอทุกอย่างทุกอย่างที่เธอนั้นต้องการ ที่เดินเข้าไปทักไปทายอยากจะได้ความรักทำไง God damn she's so fine แบบว่าอยากจะเททั้งใจ ลุกผมดูเจ้าชู้แต่เพื่อนผมรู้ว่าผมน่ะจริงใจ Now I'm with my crew แต่ก็ไม่รู้ว่าเธอจะอินไหมพามาที่สตูมาดู SPIDERMAN ยิ่งใหญ่เอาก็ร้องเป็นเพลงที่เราบรรเลงกันแบบว่ากินใจ yeah. มันไม่มีใครที่คล้ายกับผมหรอกเธอ ผมว่าเธอน่าจะจำผิดไปถ้ามีโอกาสให้ผมนั้นได้กอดเธอ ไม่รู้ว่าผมจะมีสิทธิ์ไหมที่เขาบอกผมมันอันตรายผมก็ไม่ได้ร้ายเหมือนในข่าวเธอโปรดช่วยฟังกันได้เปล่าไม่ว่าต้องการอะไรผมจะหามาให้เธอทุกอย่างทุกอย่างที่เธอนั้นต้องการ
คงไม่มีใครที่มันจะคล้ายกับผม อยากให้ลองเปิดใจให้กันสักหน ถ้าเธอไม่อยากจะเหงาตอนหนาวกับฝน ไม่รู้เธอชอบอะไรระหว่างหวานกับขมฉันจะเป็นให้เธอ จริงๆไม่ใช่คนดีอะไรขนาดนั้น ก็เป็นคนธรรมดาที่เคยมีผิดที่เคยมีพลาดพลั้ง ถึงแม้ว่าฉันไม่ใช่คนที่เธอวาดฝัน แต่จะทำให้ดีที่สุดคือคำสัญญาที่ออกจากปากฉัน Baby ฉันพูดคำไหนเป็นคำนั้น แต่ถ้าเธอยังไม่สนใจมันคงเป็นเวรกรรมของฉันเอง
มันไม่มีใครที่คล้ายกับผมหรอกเธอ ผมว่าเธอน่าจะจำผิดไป
ถ้ามีโอกาสที่ผมนั้นได้กอดเธอ ไม่รู้ว่าผมจะมีสิทธิ์ไหม
ที่เขาบอกผมมันอันตรายผมก็ไม่ได้ร้ายเหมือนในข่าว
เธอโปรดช่วยฟังกันได้เปล่า
และไม่ว่าต้องการอะไรผมจะหามาให้เธอทุกอย่างทุกอย่างที่เธอนั้นต้องการ